เอาละครับทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ตำราสกิลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ณ ตอนนี้คือเราทำมาแล้ว 11 คลิปด้วยกัน อย่าลืมไปตามดูย้อนหลังกันนะครับ ในหน้าแรกของช่องนะ ทั้งมือใหม่และก็มือเก่านะครับ บางทีนี่คืออาจจะมีข้อมูลเล็กน้อยจริงๆ ที่คุณอาจจะไม่ทราบก็ได้ ก็รบกวนด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับผม และในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสกิลที่มีชื่อว่า Striking นะครับ โดยภาพรวมนะครับต้องบอกก่อนว่าสกิลสายเนี่ยความเป็น Top Choice มันจะน้อยกว่า Swordplay นิดนึงนะ ไม่มากเท่าไหร่ มีคนเล่นเยอะเหมือนกัน และก็ความสามารถของสกิลนะครับ สามารถช่วยเหลือให้เพื่อนๆ จัดการกับฝูงซอมบี้ขนาดมหาศาล ได้แบบสบายๆมาก ด้วยการเพิ่มโอกาสน็อกดาวน์นะครับเข้าไป 30% ให้แก่อาวุธแบบ Blunt Weapon ตั้งแต่ระดับต่ำมากจนถึง top tier ใช้งานน็อกดาวน์ได้ดียิ่งขึ้น และมันก็ OP มากๆนะครับ เอาแหละทีนี้ครับ มาพูดกันถึงเรื่องของความสามารถของสกิลดีกว่า ความสามารถที่ 1 Ultimate <laughs> ทุกคนฟังไม่ผิดหรอครับ ปกติคือผมจะไม่เอา Ultimate ขึ้นมาก่อนใช่ปะแต่ว่า Striking นะครับ จุดเด่นที่สุดก็คือ Ultimate นี่แหละ จริงๆนะครับ นี่คือจุดขาย นี่คือ OTOP นี่คือหนึ่งเดียวของสกิลเลยครับ ความสามารถนี้ก็คือสามารถโจมตีท่าพิเศษที่เรียกว่า Grand Slam ได้นะครับ และจะนับว่าการโจมตีแบบนี้เป็นการน็อกดาวน์ 100% รัศมีการโจมตีคือ 180 องศา ส่วนตัวที่เหลือนะครับ ด้านหลังรัศมีนะครับ เขาจะโดน shockwave ไปด้วย และก็จะเซออกด้านข้าง damage ที่เกิดขึ้นนะครับ จากการใช้ Grand Slam เนี่ย จะนับตามอาวุธที่เราถืออยู่ เพราะงั้นแล้วนะครับ หากเพื่อนๆ ใช้อาวุธ Blunt Weapon ที่มีสถานะ Lethality นะครับ สูงมาก บางครั้งการฟาดทีเดียว ซอมบี้สามารถตายพร้อมกันนะครับ 3 ถึง 4 ตัวได้เลย แต่ว่าข้อดีขนาดนี้เนี่ย มันก็ต้องมีข้อเสีย Grand Slam นะครับ จะอ่อนมากๆ หากโดนซอมบี้โอบล้อมจากด้านหลัง ตัวละครจะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เลย ในขณะหมุนตัวโจมตีนะครับ มีโอกาสโดนข่วนและโดนยกเลิก และก็มีโอกาสโดนจับ full bite ใช้ท่าไม่ติดนะครับ ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน อ่ะโอเคนะครับ ตำราสกิลในวันนี้เนี่ย ก็มีเพียงเท่านี้เลยครับ สั้นๆ เข้าใจง่าย และก็เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันสักนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นกำลังใจมากๆนะครับ เอาละวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คุณ อากาศแม่งร้อนชิบหายเลย <laughs> ช่วงเนี้ย โอ้ยผมอัดเสียงตอนนี้คือเป็นเวลา 02:55 นะครับ กูเกือบหายใจไม่ทัน ร้อนชิบหายเลย นะครับ เพราะงั้นแล้วไปเลยครับทุกคน เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ